อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะนะฮะ คุณพ่อค้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายที่นี่วันไหนมา
วันพุธวันเดียวครับที่ช่องลมแล้วก็วันศุกร์สหกรณ์พฤหัสบ้านขอมครับ
โอเค
จันทร์กับพฤหัส
ส่วน ส่วนมากจะขายช่วงเวลาไหนครับผม
ช่วงบ่ายสองโมงสองโมงครึ่งครับ
โอเค แล้วเลิกประมาณกี่โมงฮะ
ประมาณทุ่มทุ่มกว่าครับ
อ๋อ ทุ่มกว่านะ
ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งครับ
โอเคครับผม ตอนนี้เราทาน้ำอะไรลงไปครับเนี่ย
น้ำกะทิครับ
เป็นน้ำกะทินะฮะ
น้ำกะทิผสมผงกะหรี่กับขมิ้นชัน
อ๋อ แล้วกะทินี่เราต้องเป็นแบบกะทิกล่องใช้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ ต้องเป็นกะทิคั้นสดนะฮะ
ครับผม
ขายไม้เท่าไหร่ครับผม
ไม้ละห้าครับ
ไม้ละห้าบาทเนาะ
ครับแบ่งรับแบ่งสู้กับลูกค้า
อ๋อ นี่ไม้ใหญ่อะเนี่ยห้าบาท
ผม ครับผม
นี่เห็นบอกว่าจะหมดแล้วลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหมฮะ
อ่ามีลูกค้าสั่งไว้ลงเรือด้วยครับ
โอ้สั่งไว้ลงเรือด้วยนะ ทางร้านรับคนละครึ่งด้วยนะครับ ราคาก็ตามนี้ครับผม
นี่ยัง ช่วงถ้าช่วงเลิกงานเลิกเรียนรับมาไม่ค่อยมีเวลาเลยย่าง
อ๋อ ตอนนี้โรงงานยังไม่เลิกนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรอคนงาน นี่เราใช้เป็นเตาถ่านนะฮะ
ครับผม
โอ้นี่เตาเป็นสแตนเลสเลย เตาอย่างนี้แพงไหมคุณพ่อค้า
อ่าเพื่อนทำให้ครับก
อืม
็
ประมาณ
สี่พัน สี่พันเจ็ดครับ
โอ้สี่พันเจ็ดนะ
เพื่อนทำให้เองไม่ได้คิดอะไรมาก
โอเค แล้วเขารับต่อไหมฮะ เขารับทำให้คนอื่นไหมฮะ
เขา เปล่าครับเขาทำให้โดยเฉพาะครับ
อ๋อเปล่านะ โอเค
เพราะเขาไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
โอเคครับผม นี่เรามีแผนกใส่ด้วยนะ ใส่ถุง แผนกแพ็คแพ็กเกจจิ้ง ถุงนี้เท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
ยี่สิบไม้ค่ะ
ยี่สิบไม้ เท่าไหร่ครับราคา
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาท นี่แล้วมีเครื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวโชว์กันหน่อย ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งได้อะไรบ้างครับผม
มีแตง
มีแตง
น้ำ
ชุดหอม
น้ำอาจารย์
แล้วก็น้ำ อันนี้น้ำอะไรฮะ
น้ำน้ำถั่วค่ะ
น้ำอะไรนะ
น้ำจิ้มถั่วครับ
จิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่ว แล้วก็นี้น้ำอะไรฮะ
น้ำมะจ่าง
โอเค ผมพูดไม่ไม่ค่อยถนัดนะ เลยให้แม่ค้าพูดแทนนะ โหนี่นะขนวัตถุดิบกันมาแบบนี้เลยนะ
ค่อยๆคนค่อยๆตัก
โอ้โหนี่น้ำจิ้มเขาสดใหม่เลยนะทำทุกวันเลยใช่ไหมครับคุณแม่ค้า นี่นะฮะ เข้มข้นเลยทีเดียว สองกระบวยลงไป
เออฉันเอายำเห็ดโคนมาฉันก็ลืมบอกแกเมื่อกี้กลับมาเอาเร็ว
อืม
เออเออเออ
เรียบร้อยน้ำจิ้มถั่ว
เท่าไหร่ดีครับเฮีย
เอาร้อยหนึ่งอ่ะ
ครับผม ครับผมวันหมูเต๊ะสองชุดขนมปังเออขนมปัง
รวมขนมปังด้วยใช่ไหม
อ่า เท่าไหร่ดีครับถามได้ครับ
ขนมปังขายยังไงครับ
แผ่นละห้าครับ
แผ่นละห้าบาทโอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
ครับผม ขายพอแบ่งรับแบ่งสู้ก็อย่างบอกบางทีเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่เหมือนก่อน
อ๋อ
ก็อันไหนแบ่ง หยวนหยวนได้ก็หยวนหยวน
สุดยอดเลยครับผม
ครับ แบ่งรับแบ่งสู้กับลูกค้า
ครับ
แล้ว เดี๋ยวทำผมมาเอาแล้วกับธนาคารกสิกร
ตอนนี้ลูกค้าออเดอร์ไว้เพียบเลย
คู่นะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็น รถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับ อยู่โซนเอกชัยบางบอนครับ วิ่งเข้ามาที่ ที พี เอส Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม